ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าแล้วครับวุ่นวายแต่เช้าเลยนะ คนคนนี้นะครับดูเข้ามาไล่หรือป้อมเราแต่เช้าเลยนะ พอได้สู้กับเขาไประยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องรอให้ทหารผมฟื้นก่อนนะซุนซานก็
Huh?
ประมาณ
Who called me?
สี่นาทีนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเสียวๆเหมือนกันนะครับเนี่ยระหว่างรอครับเดี๋ยวมาเปิดการ์ดกันเลยเพราะว่าเอ่อพลังลบมันถึง สามแสน นะครับ มันจะแจกหยกมานะครับ มันก็เลยครบพอดีนะ ก็เลยลองเปิดสักหน่อยนะ เผื่อฟุกๆได้เอ่อจุกกะเหลียงหรือโลซกมาก็ได้ครับนะโอเค อ่าไม่เป็นไรครับมา
I shall uphold justice with my martial prowess.
นี่ครับ ถือว่าโอเคนะได้กวนอูมาก็เพิ่มดาวครับสวยอยู่นะครับ เฮ้ยแถมอ่ะ
In a crisis, it's often necessary to disobey even the words of the leader.
เอาวะอีกสักตัวไป แถมอีกสักตัวไป ขอ เอ่อขอตัวแม่เมฟหน่อยแล้วกัน นะไม่ไม่น่าจะได้แล้วนะ <laughs> โอ้สองตัวติดเลยครับถือว่าดวงดีนะคอร์สแปดคู่เลยนะ โอเคถือว่าคุ้มครับเปิดรอบนี้คุ้มเนาะ แต่ตอนนี้มันจะไม่คุ้มตรงนี้แหละครับมันตีเมืองเราอยู่นะครับผลพลนะครับก็เมื่อกี้ได้ได้กวนอูมาเนาะก็พอดีครับอัปเดตพอดีครับ ทะลวง oonwo เลยครับแม่ชอบเลยทีนี้ได้ oonwo สองดาวเลยครับไม่รู้จะทนได้ถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบุกหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยทรัพยากรเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าผมนะ เอ่อเรื่องการเกณฑ์ทหารค่อนข้างที่จะมาดีกว่านะ ซึ่งผมเสียเปรียบเรื่องนี้นะครับตอนนี้นะเพราะว่ายังยังเอ่อยังฟื้นตัวไม่เต็มที่เนาะ อืม เอาละมา เสี่ยวเกี้ยวนะครับ
Huh? Who called me?
ซุนซานอีกประมาณสองนาทีนะครับ เสี่ยวเกี้ยวจะช่วยเราได้ไหมไปถึงไหนแล้วนี่ครับ
Don't lament for me.
เอ้ยหน้าหงายไปครับแม่เขาเติมทหารเร็วมากเลยนะ มาอีกแล้วนะครับ แสดงว่าแคมป์เขาอยู่ใกล้ๆครับโอเคนะแคมป์ก็อยู่ใกล้ๆนะ ไม่มีทหารนะจริงๆอันนี้อันนี้คือปัญหาเลยนะครับ น่าจะแตกนะไอ้ตรงนั้นนะอีกหนึ่งนาทีกว่าครับไม่น่าจะทันแล้วไปอีกกี่นาที
Who called me?
เนี่ย
People follow willingly a man of virtue.
ทันไหมเนี่ยอีกสามสิบกว่าวิครับ อันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วิเอง เราปีมาปุ๊บระดมใส่เลยนะไอ้นั่นกันมาตัดทางให้มันเร็วๆหน่อยโอเคเหลือสิบหกวิครับสิบห้า สิบสี่ใกล้เคียงกันนะดูดิจะสำเร็จไหมจะป้องกันได้ไหม นะโอ้เราปีเดินมายี่สิบกว่าวิไม่น่าทันครับต้องลุ้นฮองตงครับฮองตงจะยึดตรงนี้ทันไหม เออฮองตงเร็วเร็วเข้ายึดทันไหมฮองตง เอ้ยใกล้เคียงว่ะ ลุ้นหายครับโอเค เอาเราปีเดินกลับเฉยเลยฮองตงก็ยึดไม่ได้นะครับแสดงว่าไอ้นี่มันเร็วกว่าเรานะใน เสี้ยววินาทีนะครับ